ท่านผู้ชมครับจังหวัดเชียงใหม่นั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวเมืองสำคัญในภาคเหนือของประเทศไทย มาตั้งแต่อดีตกาล และมีการสืบสานความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการครูบาชื่อดัง ซึ่งเป็นที่กล่าวขานของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ หรือภาคเหนือหรือผู้คนจากถิ่นอื่น ทั่วทุกภาคของประเทศไทย นั่นก็คือหลวงปู่ครูบาดวงดีสุภัทโทแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ จากคำบอกเล่าของท่านครูบาดวงดีเราจึงได้ทราบกันว่า ท่านมีโยมมารดาชื่อนางจันทิพย์ โยมบิดาชื่อนายกูบ นามสกุลสุทธิเลิศ โยมบิดามารดาของท่านครูบาดวงดีเป็นคนชาวบ้านท่าจำปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ท่านครูบาดวงดีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาท้องเดียวกัน 9 คน เมื่อเยาว์วัยนั้นโยมบิดามารดาของท่านได้สอนวิชาพื้นความรู้ต่างๆให้ท่านในเบื้องต้น คือสอนหัดอ่านหัดเขียน จนสามารถอ่านเขียนภาษาท้องถิ่นได้ แต่ต่อมาโยมมารดาได้ไปปรึกษากับคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าน่าจะไปจ้างครูที่มีความรู้มาสอนลูกหลานในหมู่บ้าน ซึ่งผู้คนในหมู่บ้านก็เห็นดีด้วยจึงไปว่าจ้างครูมาสอนซึ่งลูกศิษย์ในจำนวนนั้นก็คือครูบาดวงดีด้วยสมัยก่อนนั้นก็เรียนกันด้วยภาษาท้องถิ่นหัดอ่านหัดเขียนอักขระทางเหนือ เป็นหนังสือขอมบ้างหนังสือไทยเหนือบ้าง ช่วงที่เด็กชายดวงดียังเป็นเด็กโยมบิดามารดาซึ่งเป็นพุทธมามกะใส่ใจในทางธรรมะพอวันพระและวันเทศกาลสำคัญต่างๆบิดามารดามักจะพาเด็กชายดวงดีไปทำบุญทำทานเป็นประจำเด็กชายดวงดีจึงมีจิตใจผูกพันกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาตั้งแต่เล็กๆยามเมื่อโยมพ่อโยมแม่ชวนไปวัดเด็กชายดวงดีไม่มีขัดข้องหรือว่าอิดออดเต็มใจไปด้วยทุกครั้ง ต่อมาโยมบิดาของเด็กชายดวงดีนำเด็กชายดวงดีเดินทางไปวัดท่าจำปีเข้ากราบนมัสการท่านครูบาโพธิมา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจำปีในสมัยนั้น และได้ฝากเด็กชายดวงดีขอให้ท่านช่วยอบรมสั่งสอน ท่านครูบาโพธิมาก็รับไว้โดยมิขัดข้อง ซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เป็นเด็กวัดตั้งแต่นั้นมา เด็กชายดวงดีเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่าย นับแต่วันเข้ามาเป็นเด็กวัดท่าจำปีอยู่ในความดูแลของท่านครูบาโพธิมาตั้งแต่วันแรก ท่านครูบาโพธิมาก็เรียกเด็กชายดวงดีเข้าไปอบรมสั่งสอนขนบธรรมเนียมว่า เด็กวัดมีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้าง เด็กชายดวงดีก็มันจดจำเอาใส่สมองไว้สิ่งไหนควรไม่ควรต้องจำให้รู้ไว้ จะได้ทำอะไรไม่มีผิดพลาดเป็นที่ชื่นชอบของท่านครูบาโพธิมายิ่งนักเพราะว่าเป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสั่งสอน สอนอย่างไรสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้อย่างฉับไวและถูกต้อง ท่านก็ให้หัดเรียนหนังสือคู่ไปกับการเรียนท่องบทหนังสือสวดมนต์ไหว้พระแม้แต่การหัดอ่านเขียนซึ่งเป็นวิชาที่จะพอกพูนกับภูมิปัญญาของเด็กชายดวงดีเอง ท่านสามารถรับได้อย่างฉับไวเกินเด็กในวัยเดียวกันจะรับได้ และท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กชายดวงดีอย่างไม่หวงวิชา ท่านหัดให้นั่งกรรมฐานตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัดเพราะว่าเป็นวิชาพื้นความรู้ของวิชาอื่นๆถ้าได้วิชากรรมฐานหัดทำจิตใจให้เป็นสมาธิเรียนอะไรทำกิจการงานอะไรทำอะไรก็ทำได้ดีเรียนอะไรก็เรียนได้ดีเช่นกัน ท่านสอนอย่างเข้มงวดกวดขันเรื่องขนบธรรมเนียมกราบไหว้พระ ท่านมีกำหนดกฎเกณฑ์ให้มาเรียนยึดถือ
ไปก็เรียนวิชาสังไปเรียนกรรมฐานกัน วิปัสสนากรรมฐาน
แล้วหลวงปู่เคยเดินธุดงค์ไปไหนไกลๆไหมครับ
ไปพื้นไปทางเมืองนายราชาแสงบีสีป้อไปปึ้ง ไปทางเมืองเหนือเมืองน่าน
ช่วงนั้นสมัยที่หลวงปู่เดินธุดงค์ลำบากมากไหมครับ
มันไม่ใช่คือดงบ้านเหมือนคือดงไปเดียว คือดงไปเดียวเอวมาจากบ้านเลยนะ
ครับ
แต่ตอนนั้นไปดูได้ละ ว่างานพักเนื้อคืน แต่ว่าจะขายมาก็จะคนขายมาขายเห็นไหม ขายไปทั้งคืน เป็นเบอร์คนทหารเนาะ
ครับ
ท่านครูบาโพธิมาเป็นอาจารย์อบรมให้ความรู้อยู่ถึง3 ปี ท่านก็ต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดบ้านเดิมของท่าน และเป็นวัดอยู่ในละแวกเดียวกับวัดท่าจำปี เอาละครับหลังจากที่ท่านครูบาโพธิมาไม่ได้อยู่ที่วัดท่าจำปีแล้ว เด็กชายดวงดีจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้เราจะมาพักกันสักครู่ครับชมโฆษณาแล้วกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ เมื่อสักครู่เราเปิดบันทึกตำนานถึงช่วงที่ท่านครูบาโพธิมา ท่านต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดในละแวกเดียวกันกับวัดท่าจำปีนั้นและด้วยความรักและห่วงใยเด็กชายดวงดีก่อนที่ท่านจะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนั้นท่านก็ได้นำเด็กชายดวงดีไปฝากฝังไว้กับท่านครูบาสิงหะซึ่งจะขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสของวัดท่าจำปีต่อจากท่านให้ช่วยอบรมสั่งสอน มอบวิชาให้ด้วย ครูบาสิงหะท่านก็รับเป็นศิษย์ของท่านด้วยความเต็มใจ เด็กชายดวงดีได้รับใช้และเรียนวิชากับท่านครูบาสิงหะอยู่ได้ไม่นานครูบาสิงหะก็ล้มป่วยลงและได้ถึงแก่มรณภาพในที่สุด วัดท่าจำปีจึงขาดเจ้าอาวาสอยู่นานถึง3 ปี ชาวบ้านทั้งหลายจึงได้ปรึกษาหารือกันทุกคนลงความเห็นกันว่าสมควรจะไปอาราธนาท่านครูบาโสภา ซึ่งพระสงฆ์รูปนี้จำพรรษาอยู่อีกวัดหนึ่ง ไปขอให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส หลังจากนั้นจึงได้เจ้าอาวาสมาปกครองดูแลวัดท่านชื่อครูบาโสภาซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เข้าไปกราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาโสภาท่านก็รักใคร่ไว้วางใจ ถ่ายทอดวิชาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็ได้เรียกเด็กชายดวงดีไปถามถึงอายุก็ทราบว่าเด็กชายดวงดีนั้นอายุได้13 ปีแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเป็นธุระบวชเณรให้ เมื่อสามเณรดวงดีบรรพชาแล้วก็อยู่ในวัดท่าจำปีกับท่านครูบาโสภาไม่นาน ครูบาโสภาก็ได้นำสามเณรดวงดีขึ้นไปฝากที่วัดพระสิงห์ สามเณรดวงดีจึงได้มาอยู่ในปกครองของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่นั้นมาอยู่รับใช้มาจนกระทั่งอายุ 21 ปี ซึ่งเป็นอายุพอที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้แล้ว สามเณรดวงดีเห็นโอกาสเหมาะจึงไปกราบเรียนกับท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยว่าถ้าจะขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านอาจารย์ครูบาเจ้าจะขัดข้องไหม เมื่อท่านทราบเรื่องท่านก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใดท่านบอกว่าให้ไปหาครูบาโสภาให้ครูบาโสภาจัดการเป็นอุปัชฌาย์ให้ กลับมาที่วัดพระสิงห์ตามเดิมจะเป็นผู้สั่งสอนอบรมมอบวิชาให้เอง ดังนั้นงานอุปสมบทสามเณรดวงดีจึงได้ถูกกำหนดขึ้นที่วัดสารพีตำบลทุ่งรวงทองกิ่งอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีท่านครูบาโสภาเจ้าอาวาสวัดท่าจำปีเป็นพระอุปัชฌาย์ครูบาธรรมเสนวัดดอนบินเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูปัญญาวัดบังคับกองหลวงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าสุภัทโท แล้วก็กลับมารับใช้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเหมือนเดิม มีหน้าที่แต่ก่อนนั้นทำอะไรอย่างไร เป็นพระแล้วก็ยังต้องทำตนอย่างนั้นก็ไม่เป็นที่รังเกียจแก่ผู้ใด
ที่อยู่ครูบาศรีวิชัยนั้นหลวงปู่ยังเป็นเนนอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นเงินง่าย
ครับ
ตอนอายุ13อ่ะ
อายุ13นะครับ
อายุ13
ช่วงนั้นหลวงปู่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าครูบาศรีวิชัยท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ว่าคือวิชาเป็นแบบเป็นอันนั้นเลิกมาก็ ทีหนึ่งทีสองก็จะเลิกกับ
ครับ
เพื่อก็สวดมนต์ทำวัดเสร็จเรียบร้อย4 โมงก็ไป ตักบาตร
ครับ
5 โมงก็ว่ากันฉันข้าว
ครับ หลวงปู่ปฏิบัติครูบาท่านนานไหมครับ
ก็ไปดูเขาแจ้งอายุ13มาถึงอายุ35
ท่านเป็นอุปัชฌาย์หลวงปู่หรือเปล่าครับ ครูบา
ได้
ไม่ใช่นะครับ
เมื่อบวชกับครูบาโสภาเที่ยวเพื่อนแรกเนี่ย
ครับ
พระภิกษุดวงดีเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอุปนิสัยอยู่แล้วจึงไม่ต้องฝืนใจกับผู้ใด ในวัดพระสิงห์นั้น ได้อยู่รับใช้กับท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งครูบาดวงดีท่านอายุได้32 ปี ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็ได้ถึงแก่มรณภาพลงไป หลังจากนั้นท่านได้ติดตามครูบาเจ้าขาวปี ครูบาดวงดีอยู่ปฏิบัติกรรมฐาน และทำการก่อสร้างพระอารามป่าเมี่ยงปางมะกล้วยอยู่ยาวนานถึง7 ปี สร้างจนเสร็จแล้วท่านครูบาโสภา ก็มาขอร้องบอกกับครูบาดวงดีให้ไปทำการบูรณะก่อสร้างวัดท่าจำปีแทนท่าน เพราะวัดท่าจำปีนั้นเป็นวัดเล็กๆกับมีหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือน ครูบาโสภาท่านบอกให้ครูบาดวงดีไปพัฒนาก่อสร้างที่นั่น ครูบาดวงดีเห็นเป็นการทดแทนพระคุณอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเพื่อเห็นแก่วัดที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเกิด จึงได้รับปากกับท่านครูบาโสภา กิจนั้นก็เป็นไปตามที่ได้ตกลงกับครูบาโสภา ได้ย้ายไปอยู่พัฒนาที่วัดป่าเมี่ยงปางมะกล้วย ท่านไปพัฒนาก่อสร้างอยู่ได้ไม่นานท่านก็ล้มป่วย และถึงแก่มรณภาพไปในที่สุด ท่านผู้ชมครับชีวิตความเป็นไปของครูบาดวงดีนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป เรามาพักกันสักครู่ชมโฆษณา แล้วเรามาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ หลังจากพระอาจารย์ครูบาโสภาท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้ว ครูบาดวงดีท่านทราบข่าวการมรณภาพ ท่านก็เดินทางไปช่วยจัดงานศพอุปัชฌาย์ของท่านด้วยความกตัญญู จนกระทั่งงานบำเพ็ญกุศลศพสำเร็จเรียบร้อย ครูบาดวงดีก็กลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจำปีต่อไป การกลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจำปีในขณะนั้นอยู่ในราวปีพ.ศ. 2491 ในช่วงนั้นท่านอายุได้ 42 ปี ในช่วงที่ท่านครูบาโสภาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจำปี ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโตกด้วย เมื่อท่านย้ายไปอยู่ที่วัดป่าเมี่ยงปางมะกล้วย ตำแหน่งเจ้าคณะตำบลจึงต้องว่างลง เมื่อครูบาดวงดีแลกเปลี่ยนกับครูบาโสภาผู้เป็นพระอุปัชฌาย์มาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจำปี ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโตกด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง และแม้ว่าท่านครูบาดวงดีจะต้องทำหน้าที่ดูแลปกครองสงฆ์ในวัดท่าจำปีในฐานะเจ้าอาวาส ท่านต้องมีหน้าที่ดูแลสงฆ์ทั้งตำบล ที่อยู่จำพรรษาในวัดนั้นๆรวมถึงเจ้าอาวาสวัดนั้นด้วย เพราะตำแหน่ง เจ้าคณะตำบล ต้องปกครองดูแลสงฆ์ทั้งตำบล
ครับปู่ครับไม่ทราบว่าเบื้องหลังข้างหลังเนี่ยที่กำลังก่อสร้างของปู่กำลังสร้างอะไรอยู่ครับปู่ครับ
สร้างพระเจดีย์เก้ายอด
ครับ
งบประมาณที่หลวงปู่ใช้เท่าไหร่ครับ
งบประมาณนั้น15 ล้านอ่ะ
15 ล้าน และตอนนี้15 ล้านยังมีเหลือสร้างต่อไหมครับ
15 ล้านแล้วหมดไป10 ล้านแล้ว
หมดไป10 ล้านนะอ๋อ
เหลือแต่5 ล้านไม่มีสักบาท
ไม่มีแล้วนะ แล้วปู่มีคิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไหมครับเนี่ย หรือว่าต้องรอเงิน
ก็มันก็รอเงินอยู่ไง
อ๋อครับ
ถ้าเงินไวมันก็แล้วไว
อ๋อครับ
อืม
ครับเลยยังไม่มีกำหนดเสร็จนอกจากว่า
อ่า
บรรดาลูกศิษย์จะมาช่วยหลวงปู่กัน
อ่า
เพื่อให้ มันได้เสร็จไวๆขึ้น
ด้วยตำแหน่งฐานะอย่างนี้ตัวท่านเองก็ไม่ละในเรื่องฝึกฝนจิตสมาธิและวิชาที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ท่านฝึกจิตทำสมาธิไว้เรื่อยๆ งานในหน้าที่ก็มันดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด งานในด้านสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้งให้ใครมาขอร้อง ในรูปสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้ง เช่นว่ามาขอร้องให้ท่านช่วยสร้างโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาล หลวงปู่ครูบาดวงดีจะรับอุปถัมภ์ค้ำจุนไว้เสียสละเงินทองช่วยเหลือไปมิได้มีการปฏิเสธให้เสียใจไปสักรายเดียวแม้แต่ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอหากตั้งใจมาหาท่านแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวัง
ธรรมะที่หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเนี่ยให้ยัง
แล้วก็สอนอ่ะสอนคือรักษาศีลห้าศีลแปด รักษาศีลห้าศีลแปดคนเราถ้ามีหลักแข็งมั่นแกร่งแล้วก็คงอยู่ได้ ศีลห้าศีลแปด
ครูบาดวงดีสุภัทโทได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสโตก อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2492 จนถึงปัจจุบันนี้ ได้รับการแต่งตั้งจากทางการคณะสงฆ์เป็นฐานาพระครูชั้นประทวนเจ้าคณะตำบลทุ่งสโตกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2520 ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพัดยศชั้นโทที่พระครูสุภัทรศรีลคุณ รับตราตั้งที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2530 ปัจจุบันแม้ท่านจะอายุ 93 ปีแล้วท่านครูบาดวงดีสุภัทโทหรือในพระทินนามพระครูสุภัทรศรีลคุณ ท่านยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงหูตาอย่างดี ท่านเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาอีกทั้งยังสงเคราะห์ญาติโยมสานุศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือไปกราบไหว้ท่านโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยและไม่แบ่งชั้นวรรณะ และณโอกาสนี้ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทุกท่าน จะได้รับศีลอันประเสริฐจะได้รับพรจากท่านพระครูบาดวงดีสุภัทโทแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกันทั่วทุกท่านณบัดนี้
ก็จึงจะเกิดผลอุดมสมตามดังคำว่าคำพา ท่านดาแห่งท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนผู้ใหญ่น้อยใจยิ่งท่านจึงจะมีสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเลสาเนสังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังกาลา นังนันทิวันชันโน เอวังสวงวิจโยโหทิเจยสุจย กาเลอปาราจิตวะเก จิเตปัตวิโมคะเลอภิเสเก สัพพุทธานัง อังคปโตปโมตสิสุนัขตังสุมังคลังสุปภาสังสุจิตัง